وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
บรรดาผู้ปฏิเสธกล่าวว่า อะไรกัน เมื่อเราเป็นดินและพ่อพ่อของเราก็เป็นดินด้วย เราจะให้ถูกออกมาอีกแน่หรือ
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
โดยแน่นอนยิ่ง เราได้ถูกสัญญาในเรื่องนี้มาก่อน คือเราและบรรพบุรุษของเรา นี่ การสัญญานี้มิใช่อะไรนอกจากนิยายปรัมปรา
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด จงท่องเที่ยวตามแผ่นดิน แล้วจงดูเถิด ผลสุดท้ายของผู้ทำผิดเป็นเช่นใด
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
และมุฮัมมัด จงอย่าหม่นหมองเพื่อพวกเขาถึงแม้พวกเขาไม่เชื่อ และเจ้าจงอย่าอยู่ในความกลัดกลุ้มต่อที่พวกเขาวางแผน
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
และพวกเขากล่าวว่า เมื่อใดเล่าสัญญาคำเตือนต่อการลงโทษนี้จะสมบูรณ์ ถ้าพวกท่านสัตย์จริง
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
จงกล่าวเถิด มุฮัมมัด บางทีส่วนที่พวกท่านรนเร่งหามันนั้นกำลังตามไล่หลังใกล้พวกท่าน
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
และแน่แท้พระผู้อภิบาลของเจ้า แน่นอนเป็นเจ้าแห่งความโปรดปรานต่อปวงมนุษย์ แต่ว่าส่วนมากของพวกเขาไม่ขอบคุณ คือกลับทำชั่ว
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
และแท้จริง พระผู้อภิบาลของเจ้าทรงรอบรู้เรื่องทั้งหมดที่อยู่ในหัวอกของพวกเขา และที่พวกเขาเปิดเผย
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
และไม่มีอันใดซ่อนเร้นไปจากพระองค์ ทั้งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน นอกจากว่าทั้งหมดอยู่ในบันทึกอันชัดแจ้ง คือในความรอบรู้ของพระองค์
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
แท้จริง อัลกุรอานนี้บอกเล่าแก่วงวานของอิสรออีล ส่วนมากของบรรดาเรื่องที่พวกเขาขัดแย้ง
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
และแท้จริง แน่นอน มันคือทางนำและความเมตตาสำหรับผู้ศรัทธาทั้งหลาย
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
แท้จริง พระผู้อภิบาลของเจ้าจะทรงตัดสินระหว่างพวกเขาด้วยข้อวินิจฉัยของพระองค์ และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจ ผู้ทรงรอบรู้
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
ดังนั้น เจ้าจงไว้วางใจในอัลลอฮ์ แน่แท้ เจ้า มุฮัมมัด อยู่บนสัจธรรมอันชัดแจ้ง
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
แท้จริง เจ้ามิทำให้ผู้ตายได้ยิน และมิทำให้คนหูหนวกได้ยินได้ต่อการร้องเรียกเชิญชวนยังอิสลาม เมื่อพวกเขาเหล่านั้นหันกลับ เป็นผู้หันหลังถอยออกไป หัวใจตายด้านต่อการเทศนาเหมือนคนตายและคนหูหนวก
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
และเจ้าก็มินำทางคนตาบอดออกจากการหลงผิดของพวกเขาได้ เจ้ามิทำให้ผู้ใดได้ยินได้นอกจากผู้ศรัทธาในโองการทั้งหลายของเรา แล้วพวกเขาเป็นผู้นอบน้อม
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
และเมื่อพระดำรัสหนึ่งการลงโทษได้เกิดขึ้นแก่พวกเขาผู้ปฏิเสธ จะมีสัตว์จากแผ่นดินออกมาแก่พวกเขาพลางกล่าวแก่พวกเขาว่า พวกมนุษย์มิได้เชื่อมั่นในโองการทั้งหลายของเรา บางท่านว่า ดาบะตุลอัรดี เป็นอุปมาหมายถึงคนชั้นต่ำ หรือพวกหมกมุ่นทางวัตถุนิยม